Moment ถูกขอเนาะลิลลี่จ๋าเป็นไงบ้างขอแต่งงานจ้า
หนูว่าทุกคนอ่ะน่าจะเห็นคลิปกันอยู่แล้วว่าแบบว่าพี่ชินร้องไห้หนักกว่าหนู คือหนูอ่ะหนูเข้าใจแล้วว่าคนที่บอกว่าหูดับมันเป็นยังไงอ่ะเพราะหนูไม่ได้ยินอะไรเลย หนูคือแม่หนูยายหนูทุกคนอ่ะถือร่ม Will you marry me หนูยังไม่เห็นเลยพอหนูแบบเดินลงจากรถปุ๊บตาหนูอ่ะส่องไปที่พี่ชินอย่างเดียวเลย แล้วเขาก็เหมือนจะร้องเพลงแล้วร้องเพลงไม่ออก
อืม
ร้องไห้แทนเป็น feel นั้นค่ะ
แต่พี่ชินเขาบอกว่าลิลลี่เป็นคนเซอร์ไพรส์ยากมากแต่ก็ทำสำเร็จจนได้
เออ
ก็เกือบโป๊ะ <laughs> คือหนูคือ ถ้าให้ยอมรับจริงๆเราก็รู้แหละว่าแบบต้องเดือนนี้แหละมั้งเพราะมันก็ครบรอบ10 ปีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบคิดในใจได้แล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยสักทีเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอวันครบรอบผ่านไป ก็อย่าง หลังจากนั้นอยู่ดีเขาก็ขอคิวว่าเอ้ยไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยคือปกติอะพี่ชินเขาไม่ขอคิวไงพี่ชินเขาแบบว่าแบบจะเจอก็เจอเลยจะไม่มีการมาล็อกวันกันก่อนหน้านี้หนูก็เลยเออไปสิอยู่ดีก็แบบเป็นวันนั้นจริงๆใช่
เรามีความเอ๊ะบ้างไหม
เรามีความ เอ๊ะว่า
หนูเอ๊ะ ตั้งแต่เขาขอคิวแล้ว
อ่า
เพราะว่าเหมือนพี่ชินเป็นคนที่หนูว่าพี่ๆน่าจะรู้เขาง่ายมากๆเขาแบบเขาชิลมากแบบเขาชิลอะค่ะอยู่ดีหัวล็อกเลยนะล็อกคิว แบบแปลกไม่ปกติ
แต่พี่ชินบอกว่าเราก็เป็นสายมูเหมือนกันว่าถ้าขอจังหวะนี้มันจะดีขอในช่วงเวลานี้เราเหมือนไปมูมาแล้ว
ใช่ ไม่ no no หนู นันมั่วละแต่ชินมั่วละคือหนูไม่ได้มูเราไม่เคยมูเรื่องความรักเลยแต่หนูว่าดูหมอดูบอกว่าอุ้ยช่วงอายุของหนูน่ะแบบต้องแต่งหรือว่าอะไรประมาณไหนตัวเขาเองก็ด้วยเหมือนกันใช่
พร้อมแล้วเนาะ
ต้องพร้อมแล้ว
วาดฝันงานแต่งยังไง
เออคิดไว้ไหมแผนเพลินดรีมงาน
ดรีมอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อยากจะแต่งริมทะเลอะค่ะคือเราเป็น feel แบบว่าแบบเป็น feel แบบว่า ฝรั่งทั้งคู่ก็เลยอยากจะแบบว่าโฟกัสอะไรที่มันแบบว่าอบอุ่นที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าอาจเป็นแค่เล็กๆไม่ได้ใหญ่อะไร
หนูก็อยากใจหนูอยากเล็ก
อ่าฮะ
แต่ชินก็ชอบเล็กแต่คนรอบข้างไม่อยากให้เล็ก
อ๋อ
ใช่
จะเป็นช่วงไหนอะไรประมาณไหนยังไงครับพี่เคลียร์ได้
คือถ้าเกิดเป็นปาร์ตี้อะค่ะเป็น wedding party ก็อาจจะเป็นปีหน้าปีนี้ไม่ทันจริงๆแต่ อาจจะเป็นแบบว่า official แบบ official จริงๆอ่ะอาจจะเป็นปีนี้หนูว่าน่าจะได้เห็นกันอยู่แล้วค่ะได้เดี๋ยวหนูจะแจ้งไปใช่
ก็เรียกว่าเราเหมือนแบบอยากจะเอาเงินไปสร้างอนาคตมากกว่าที่จะมาจัดอย่างนี้ไหมที่จริงเขาก็มองแบบว่า
หนูก็มองเห็นด้วยกับพี่ชินเหมือนกันเพราะว่าเหมือนทุกวันนี้เราก็ทำงานแบบ โหไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยจริงๆอะไรทำงานกันแบบสุดๆเลยแล้วก็เราโฟกัสกับที่งานแล้วก็โฟกัสกับการทำบ้าน
อ่า
บ้านเหมือนวันทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าแบบโอ้โหมันใช้แรงกายแรงใจใช้เงินทุกอย่างด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบเอาเงินไปทุ่มกับบ้าน
ตอน
ก็เลยเรียกขอเรือนหอ100 ล้านใช่ไหม
100 ล้านจริงไหม
อุ้ยข่าวจากไหนคุณแม่
แต่มันใหญ่อลังการนะเรางาน
เออ
ไม่
สร้างได้ไหม
ไอ้ที่เรา
ถึง
ลิลลี่
อ่า
ไม่ถึงแต่นั่นแหละน่ะใช่ประมาณนั้นไม่ถึงค่ะไม่ถึงไม่ถึง
แต่นอกจากเรือนหอ100 ล้าน เพชรเราก็ใหญ่มาก คนโฟกัสแหวนเพชร
เออคนโฟกัสแหวนเพชรเธอมัน
คือหนูโดนถามเยอะมากแต่แบบว่าหนูไม่อยากให้โฟกัสแหวนเลยคือแบบคือไม่ว่าจะแบบพี่ชินจะแบบให้อะไรหรือว่าแบบยังไงหนูว่าโอเค
ตาแตกมาก เอ อ
happy หมดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
บอกได้ไหมกี่
กี่กะรัต
ขอไม่พูดขอเดาเป็น feel แบบว่าเราเล่นเกมกันดีกว่า เป็น feel เดาเลยให้เดาใช่ก็ใครเดาถูกก็ DM มาเดี๋ยวจะบอก
แต่เพื่อนก็ happy ด้วยมากเลย
เพื่อนเพื่อนคือแบบ
เพื่อนบอกว่ามี iPhone 16ก็ไม่เท่าของ
ไม่เท่าเทียบกันไม่ได้เลย
อ้าว
อ๋อหลอกหลอกไม่คือเพื่อนเพื่อน happy เพราะว่าเขาเห็นการเจริญเติบโตของลี่กับพี่ชินอยู่แล้วตั้งแต่แบบโหคบมาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้อะไรเงี้ยทุกคนก็แบบสักทีทุกคนคือแบบลุ้นกับหนูว่าทุกคนคือร้องไห้ไปกับหนูอะร้องไห้กว่าหนูอะค่ะ
เออ
ใช่
ก็เรียกว่าแต่ง
ก็เรียกว่าแต่ง
แล้วเขามีลูกเลยใช่ไหม
น้องมีลูกเลยนะ
ใจจริงก็อยากทั้งคู่แต่ก็บ้างานทั้งคู่เหมือนกัน
เออ
คือเขาว่าแล้วแต่เราคือพี่ชินก็จะมีความแบบว่าหลังขอจะมีความเปลี่ยนไปนิดนึง
ยังไงคะ
ก็ยอมกว่าเดิม
อุ้ย
ใช่ อันนี้คือแบบยอมกว่าเดิมเย็นกว่าเดิมให้กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบ ทำไมไม่เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ว รีบๆสักทีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นใช่ประมาณนั้นค่ะ
เรียกว่ายอมตามใจลี่ทุกอย่าง
ใช่มันก็แบบเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันอันนี้ค่ะใช่
โอเคขอบคุณค่ะลี
โอเค ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
่
อินเสิร์ตถ่ายรูปนะคะลูก
ะ ได้